เคสหดหู่เหรอ เคสนี้เนี่ยผมเรียนจบได้หลายปีและไม่ได้อยู่เชียงใหม่แล้วนะครับ ลงมาทำงานที่กรุงเทพ แฟนผมตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนเชียงใหม่ จริงๆคือบ้านอยู่ฝาง แต่ว่ามีบ้านอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่ด้วย ตอนนั้นเนี่ยใกล้จะวันพระใหญ่เนี่ยแฟนเขาอยากขึ้นไปหาคุณแม่ ผมเนี่ยตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยเจอคุณแม่แฟนเลย ก็อยากเจอก็เลยเออเดี๋ยวไปด้วย แต่ว่าให้เขาขึ้นไปก่อนเพราะว่าผมยังติดเวรอยู่ที่กรุงเทพอยู่ เดี๋ยวตามขึ้นไป วันที่แฟนขึ้นเชียงใหม่เนี่ย คุณแม่เขาเริ่มเจ็บคอไม่ค่อยสบาย ก็หายาอะไรมากินเองนะครับวันต่อมาจู่ๆคุณแม่เขาก็ปวดหัวปวดตัวมาก ปวดกระดูกมาก แล้วก็ไข้ขึ้นสูงนะครับ ก็เลยไป ER ไปห้องฉุกเฉินใจตอนนั้นไม่คิดด้วยซ้ำครับว่าคุณแม่เขาเป็นอะไรหนัก ก็เดี๋ยวได้ยาฆ่าเชื้อยาลดไข้ก็น่าจะดีขึ้น ปรากฏว่าวันต่อมาอาการทรุดลงไปอีกครับ ต้องเข้า ICU ขณะผมยังงงเลยอะว่าเฮ้ยทำไมต้องเข้า ICU วะ แฟนผมเขางงสุดๆแน่นอน คืนนั้นสักตี 2อะแฟนก็โทรมาว่าหมอเขาให้ใส่ท่อช่วยหายใจอะคือแม่แย่แล้วหรอต้องใส่ไหมอะไรเงี้ยผมบอกว่าถ้าหมอเขาให้ใส่ก็ต้องใส่นั่นก็คือไม่ได้นอนฮะก็คือคุยกับเขาทั้งคืน เพราะว่าดูสภาพจิตใจเราแย่มากเลยตอนนี้สงสารมาก คือคนนานๆเจอแม่ที แล้วคราวนี้ขึ้นไปหาแม่เจอกันได้วันเดียวแม่เข้าโรงพยาบาลแล้วอยู่ๆสุดท้ายเข้า ICU แบบเร็วมากพอตอนเช้าอ่ะคุณหมอเจ้าของเคสก็มาคุยว่าแม่ไม่น่าจะไหว ถ้าถอดท่อปุ๊บอะน่าจะไปเลย แฟนผมเขาก็ช็อกมาก ผมเห็นว่าไม่โอเคแล้ววันนั้นก็เลยสลับเวรกับเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็บินขึ้นเชียงใหม่เลย พอลงเครื่องเจอหน้ากันแบบแฟนพุ่งเข้ามากอดเลยอะแบบ สงสารมากไปคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้เลยครับ เป็นอาจารย์ผมเองนี่แหละเก่งมาก คุณแม่เนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียแบบตัวแรงมากนะครับ เชื้อนี้จะมีอาการเหมือนเป็นหวัดก่อน แล้วสุดท้ายจะขึ้นสมองเร็วมากอันนี้ก็คือติดเชื้อในสมองอย่างรุนแรงแล้วสมองบวมมาก สมองเราเนี่ยมันอยู่ในกะโหลกนะครับ มันเป็นสเปซแคบๆ เวลาที่มันบวมมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดการไหล ช่องเดียวที่มันจะไปได้เนี่ยก็คือตรงก้านสมองเนาะ เพราะฉะนั้นพอไหลจนก้านสมองโดนกดเนี่ยก็จะหายใจเองไม่ได้ แปลว่าตอนนี้คุณแม่เขาอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ อาจารย์เนี่ยเขาคุยกับแฟนผมกับญาติๆแล้วแหละ แต่ว่าเขาไม่เข้าใจเนี่ยมันเร็วมากนะครับ เขาก็รับไม่ได้นี่นะ อาจารย์ก็ฝากไปคุยหน่อย เพราะว่าคนเดียวที่ฝั่งนั้นเขาจะฟังเนี่ยก็คือผม ตอนนั้นรู้สึกแย่มากเลยอะรู้สึกว่าเราช่วยอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ยังเป็นคนที่ต้องมาบอกให้เขาทำใจอะพอผมไปคุยให้จนเสร็จเนี่ย เหมือนเปิดก๊อกเลยครับ แฟนผมร้องไห้ คือเขาอึดอัดเขาตัดสินใจไม่ถูกอะจนผมบอกว่าต้องปล่อยเขาก็เออ ใช่ต้องปล่อย ทีนี้เขาก็ขอว่าขอให้คุณแม่เนี่ยไปเสียที่บ้านได้ไหม บ้านเขาอยู่ฝางผมบอกได้เลย ก็ set ambulance แล้วก็ให้ขึ้นฝางเลย จากเชียงใหม่ไปฝางก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับร่างคุณแม่เขานอนอยู่เนาะ ผมเนี่ยประคองอยู่ที่หัว แล้วก็คอยบีบ Ambu bag นะที่ช่วยหายใจไปด้วย ส่วนแฟนผมเนี่ยเขาก็นั่งข้างๆนะครับ แล้วก็แบบคือจับมือคุณแม่ไว้ คือตอนนั้นคุณแม่ถือว่ายังไม่เสียนะ เชียงใหม่ฝางเนี่ยทางคดเคี้ยวมาก รถก็คือเวียงไปเวียงมามากตามสไตล์ ambulance นะครับ ถ้าเป็นปกติน่าจะเมารถแต่วันนั้นเนี่ยคือสมาธิอยู่ที่คุณแม่ เราต้องดูแลคุณแม่เขาให้ดีที่สุดแต่มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะจนไปถึงฝางครับ ก็ย้ายคุณแม่เข้าไปในบ้าน ตอนนั้นใจสั่นมากเลยอะเพราะรู้ว่าถ้าเกิดเราถอดสายออกเมื่อไหร่อะก็คือคุณแม่ไปเลย อยากร้องไห้มากเลยนะแต่มันร้องไม่ได้ มันยังอยู่ในฐานะที่ยังทำหน้าที่แพทย์อยู่อะหมอ empathy ได้แต่ว่า sympathy ไม่ได้ เราต้อง strong งั้นคนไข้เขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ได้เจอคุณแม่แฟนครั้งแรกก็คือตอนที่เขาจะเสียแล้วอะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเป็นคนถอดสาย เป็นคนทำให้เขาไปจริงๆอะที่พยาบาลที่เขามาด้วยเขาก็รู้แหละ เขาก็เลยมาถามว่าหมอจะให้พี่ off ให้ไหม ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอ off เอง ก็ค่อยๆถอดสายให้คุณแม่ออกนะครับ คุณแม่ก็หยุดหายใจเลย แล้วก็แป๊บเดียวอะชีพจรก็ไปแล้วแฟนผมกับญาญ่าเขาก็ไปรุมกอดคุณแม่ร้องไห้กันนะครับผมเนี่ยก็เดินออกมาคนเดียว แล้วก็หามุมเงียบๆครับ แล้วก็ได้ร้องไห้สักที ส่งคุณแม่เขาเสร็จเราจบงานหมอละ ร้องไห้ได้ละ ประมาณนี้ครับ เคสหดหู่